สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการทำการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ พริกหัวเรือที่สวนของผมเองนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับก็เนื่องจากว่าภารกิจ เยอะนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่สวนผมเนี่ย ผมปลูกอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ช่วงที่ได้ทำเนี้ย เป็นเป็น เรียกว่าเป็นรีวิวดีกว่านะครับก็คือ เอามาผสมผสานกันซึ่งในสวน ก็ได้ ขยายพื้นที่ เป็นสองไร่นะครับเป็นสองไร่ซึ่ง หลักๆแล้ว ผมก็จะ ปลูกพริกหัวเรือนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ของ เป็นพวก ฟักแฟงมะเขือแตงโม นะครับ ซึ่งเสริมๆกันไปนะครับ ว่าก็จะมีรายได้ ต่อเนื่องนะครับรายได้ต่อเนื่อง ซึ่ง ถ้าทำแต่พริกก็ ทั้งหมด หน้าพริกสมมติว่าพริกวาย ทีนี้เราก็ จะขาดรายได้นะครับก็เลย เที่ยวนี้ ขยับขยายขึ้นไป ขึ้นมานะครับ ก็ ลองดูว่า ผมปลูกอะไรไปบ้างนะครับก็เดี๋ยว บรรยายไปเรื่อยๆครับตอนแรกก็ กะว่าจะ ไปสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งซึ่ง กลับจากบางกอกนะครับ เนื่อง สาเหตุก็ ที่บ้าน ไม่มีคนอยู่นะครับซึ่งน้องเขาก็ ก็ได้มาทำนะครับ ก็ผิดผิดถูกถูกก็ ก็ช่วยแนะนำกันไปนะครับก็ก็ถือว่าดีโอเค ทีนี้กลับมา ที่สวนของผม นะครับ หอมแดง เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับคลิปที่แล้ว ทีนี้ก็ มาทำพริกแห้ง เล็กๆผมก็ ผมก็ได้ขายเป็นพริกสดนะครับซึ่ง ต้นคลิปก็จะ ก็จะให้ดูไปแล้ว เป็นพริกเขียวนะครับซึ่งราคาตอนนั้นก็ สิบ กิโลหนึ่งก็สิบ สิบเจ็ดบาทนะครับสิบเจ็ดบาท ซึ่ง ก็ขายไปสองรอบนะครับ ก็ ตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นจะเป็นพริกพริกเดือยไก่นะครับซึ่งผม ก็ปลูกไว้งั้นแหละถ้าเผื่อมีใครสนใจอยากได้สายพันธุ์ปีนี้ ปีนี้ ติดต่อมานะครับติดต่อมามีแน่ ไม่เหมือนกับปีที่แล้วปีที่แล้ว บอกเลย ทำไม่ได้นะครับไม่มี <laughs> ก็ทำไม่ได้ก็คือไม่มี นะครับปีนี้มีมี เดี๋ยวผมจะเก็บพันธุ์ไว้นะครับถ้าใครสนใจ เห็นมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสอบถามเข้ามาเยอะ แต่ก็ หายไปนะครับก็ ก็ไม่เป็นไรเอา เดี๋ยวผมเก็บไว้นะครับเก็บไว้ปลูกได้อยู่แล้ว แล้วนี่ก็เป็น มะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะ ที่ผมทำ ก็คือปลูกแบบผสมผสาน พริกไวก็มะเขือต่อนะครับ มัน มันจะขายได้ ตลอดไปนะครับขายได้เรื่อยๆ แล้วก็จะสังเกตว่าข้างล่าง ข้างล่างที่เป็น จะเป็นคะน้านะครับที่ผมเอามาหว่าน เป็นคะน้า อันนี้หน้าร้อนนะครับก็คือปลูก ใช้ ร่มจากต้นมะเขือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผักชีนะครับ ผักชีนะ แล้วก็มะเขือ นะครับ ผมปลูกไว้ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้เก็บขายละ แต่ปีนี้รู้สึกว่ามะเขือจะ เห็นปลูกหลายเจ้านะครับก็ ไม่ว่ากันครับการทำมาหากิน ตราบใดที่แม่ค้าซื้อแล้วก็ หาสินค้าให้นะครับ ไอ้ตรงนี้ผมปลูกไว้กินนะครับ ผักกาดแก้ว นะครับ ผักกาดแก้ว ซึ่งหญ้าก็รก ผมอาศัยว่า มันใช้ร่มบัง บังเงาซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่ว่ารกนะครับ ผมปล่อยให้มันรกเอง นะครับ ซึ่งมันจะอาศัยกัน บางท่านไปเอาออกหมดก็ แดดร้อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแฟงนะครับ แปลงนี้ผมก็ปลูกเผื่อ ก็แถวแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะ เขาจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเขาจะใช้แฟงนะครับ ไปทำอาหารเลี้ยงแขก นะครับก็ เราต้อง อ่านเกมนะครับอ่านเกม อ่านเกมชาวบ้านด้วยนะครับซึ่ง เราก็ไม่ขายแพง ขายถูกกว่าตลาด บาทหนึ่งนะครับ ผมขายกิโลละห้าบาทนะครับ ที่ตลาดก็ขายสิบบาทผมขายลดครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอน ตรงนี้ก็มันมันมันเริ่มสุกละ เดี๋ยวอีกวันหนึ่ง หลังจากถ่ายทำเสร็จเดี๋ยวผมก็จะให้ พนักงานมาเก็บ ตากแดดนะครับ ทำเป็นพริกแห้งนะครับ ปีนี้พริกสวยแต่ว่า โดยรวม ลำต้น ไม่สวย สามารถเอาไปทำพันธุ์ได้เลยนะครับก็ มันประหยัด ต้นทุน เพราะว่าเรา ใช้พันธุ์พื้นบ้านของเราเองนะครับ ซึ่ง ก็มีคอมเมนต์สอบถามมาเยอะนะครับ มันทำได้เหรอได้ได้ครับได้นะครับ ก็ขอขอบคุณ คอมเมนต์ สอบถามเข้ามาทั้งติทั้งชมนะครับ ก็ คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ กันไว้ เผื่อมีเทคนิคหรือใครมีคำถามอะไรยังไง อยากทราบ ยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จะหาข้อมูลมา ตอบนะครับ เพื่อ เป็น เทคนิค เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับ คนที่รักการทำการเกษตรนะครับ ซึ่ง ผมก็ ตั้งใจนะครับ ที่จะ แบ่งปัน ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่ง มันก็ เห็นหลายๆคลิปมันก็ มันไม่ตรงปกนะครับ ของผมนี่คือ พูดกันแบบ เปิดอกเลยนะครับมีอะไรคุยสอบถาม คอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไว้คลิปหน้าจะเป็น อะไร เดี๋ยวติดตามชมนะครับสวัสดีครับ